มาชัยภูมิคราวนี้พวกเราไปเที่ยวกันที่น้ำตกตาดโตนนะคะ
และมีการเดินไปผิดทางเกิดขึ้นนะคะก็เลยได้คอนเทนต์มา มาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ด้วยความที่ทริปนี้พวกเราไม่ได้มานานนะคะ ก็เลยเผื่อแค่วันเดียวไว้สำหรับการเที่ยว
และญาติๆก็แนะนำน้ำตกตาดโตนนะคะ
ซึ่งน้องชายนี่มีหาข้อมูลนะคะ ว่าทางเดินไปน้ำตกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นทางเดินที่โอเคเลยนะ คือมันไม่ได้ต้องแบบเดินป่าหรืออะไรขนาดนั้นแม่ก็เลยมาเดินด้วยนะคะ
คุณแม่
เพราะว่าแม่บอกว่าถึงเป็นคนชัยภูมิเนี่ยแต่ว่าแม่เคยมาตอนแม่สาวๆเลย คือจำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไงอยากขึ้นไปดู
ในเมื่อพวกเราเห็นว่าทาง
ขึ้นไปก็สะดวกสบายดีนะคะ ก็เลยไม่ได้คัดค้านอะไรคุณแม่มาได้เลย
เดินผ่านสลิงไปนะคะพวกเราก็เดินขึ้นบันไดมาแบบนี้เลย
เดินไปเดินมานะคะ เริ่มรู้สึกถึงความยากความแบบเฮ้ยเดินป่า
แบบรองเท้าไม่พร้อมชุดไม่พร้อม
นะคะ แต่พวกเราก็ยังคงเดินต่อไปคุณแม่ก็มีแบบนั่งพักบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
คือระยะทางโดยรวมเนี่ยน่าจะประมาณกิโลหนึ่งทุกคน
คือแอบคิดในใจว่าทำไมมันไม่มีคนเลยแต่ก็คิดว่าเออก็มันไม่ใช่หน้าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
เดินเดินไปก็คือต้องคอยหลบใยแมงมุมนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยเนี่ยแมงมุมตัวใหญ่ด้วย
และในที่สุดพวกเราก็ถึงนะคะแล้วก็เห็นผู้คนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของน้ำตก
จึงได้บางอ้อว่าพวกเรานั้นมาทางธรรมชาติ คือเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนของจริง คือสงสารคุณแม่มากแต่แม่บอกว่าเขายังไหวนะคะ แต่ใดๆคือน้ำตกสวยมากทุกคน
บรรยากาศดีถ้ามาตอนเย็นน่าจะชิลกว่านี้เยอะเลย อากาศบริสุทธิ์นะคะ เสียงน้ำตกก็ฮีลใจในส่วนของคุณแม่นั้นนั่งพักค่ะ
เอ็นดูคุณแม่มาก แล้วแม่ก็ชี้พวกเราดูรุ้งนะคะ นี่สวยอะ่ะ คือพวกเราพยายามมองว่ามันมีทางไหนไหมที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะกลับทางสบายได้แต่มันไม่มีนะคะ คือถ้ามาฝั่งนี้แล้วก็ต้องกลับฝั่งนี้ค่ะ อยู่แป๊บนึงพวกเราก็เดินกลับมานะคะ
ค่ะ
พัดลมต้องเข้าแล้วตอนนี้ แล้วไปเจอเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็แบบทำไมไม่ไปทางที่สบาย
นั่นแหละนะคนเรามันไม่รู้อะเนาะ
ใครพาผู้สูงอายุไปก็อย่าลืมดูดีๆนะคะเสร็จจากตรงนี้พวกเราไปต่อกันที่มอหินขาวค่ะทุกคนขับไปไม่ไกลเท่าไหร่
ค่ะ
จริงๆเฟิร์นเคยมาแล้วแต่ว่าเด็กมากๆเลยตอนนั้นจำไม่ค่อยได้นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบถ่ายรูปสวยมาก ตรงนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ
มาก
เขาก็จะมีแค่หินที่เราสามารถไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอได้
แล้วก็จะมีร้านขายผลไม้เล็กๆนะคะ
เสร็จแล้วพวกเราก็แวะไปกินข้าวค่ะทุกคนซึ่งเป็นร้านที่แม่เขาบอกเขาเคยมากับเพื่อนเขานะคะ พวกเราก็สั่งผัดหมี่โคราชลาบส้มตำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ถ่ายไว้หมดนะมันแบบเยอะมากแล้วก็มีปลาเผาด้วยนะคะรสชาติถือว่าใช้ได้ไม่ร้อนบรรยากาศโอเคเลยนะคะ
รสชาติ
แล้วก็แวะคาเฟ่เล็กๆค่ะทุกคนก่อนกลับบ้านบอกเลยว่านี่ก็เป็นหนึ่งวันที่แบบเรารู้สึกว่าโอเคนะ
ซึ่ง
ถึงแม้ว่ามันจะแบบผิดแผนไปนิดหน่อยนะคะ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ1วันไปเที่ยวที่ชัยภูมิหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะบ๊ายบาย